สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภาสุมาตัง รหัส หนึ่งสามสองค่ะ
ดิฉันนางสาวลลิพัฒน์แป้นปลื้มรหัสหนึ่งสองเก้าค่ะ
ดิฉันนางสาวอัจฉรานันท์ อุ่นอกรหัสหนึ่งสองสามค่ะ
ดิฉันนางสาวสุพิศรารหัสหนึ่งหนึ่งหกค่ะ
ดิฉันนางสาวอนิชยา แมทเลียด รหัสหนึ่งสองสองค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำวิดีโอสืบค้นหนังสือในห้องสมุดนะคะ
กันเลย สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าหนังสือที่เราต้องการเนี่ยอยู่หมวดไหน พวกเราเนี่ย
มีวิธีนะคะที่จะทำให้พวกเรานะคะ หาหนังสือในห้องสมุดได้ง่ายมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
หนังสือที่พวกเราสนใจนะคะก็คือหนังสือการบริหารทรัพยากรบุคคล เรามาดูกันนะคะว่าวิธีการค้นหามันจะง่ายขนาดไหน
ไปกันเลย มันก็จะบอกล็อกของหนังสือนะคะ หนังสือของพวกเราก็อยู่จะอยู่ที่ล็อกหกห้าแปดค่ะ
ทุกคนค่ะล็อกหกห้าแปดอยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่ไงเจอแล้ว
นี่นะคะ เออ หกห้าแปดตรงนะคะ แล้วก็จะเจอหนังสือที่เราต้องการ
เย
เย้
้
เป็นไงกันบ้างคะทุกคน วิธีการค้นหาหนังสือในห้องสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเนี่ยง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ทุกคนก็สามารถไปลองทำกันได้นะคะ เมื่อเพื่อนๆต้องการหาหนังสือที่
ที่เราต้องการ
ที่ทุกคนต้องการค่ะ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย